สวัสดีครับ FC ที่รักเคารพทุกท่านครับ วันนี้มาเจอกับผมนะครับช่อง @หนุย channal หรือแอดหนุยคุยเรื่องหวยนะครับ วันนี้พาท่านมาพบกับหนังสือยอด มหาลอยนะครับ ประจำวันที่ 30 ธันวาคม 2566 นะครับ ยอดมหาลอยงวดนี้นะครับ เลขเด่นนะครับ783นะครับบก.ชี้เด่น783อยู่ในเกณฑ์หรือเปล่าครับ แต่ผมว่าสวยนะครับ สวยนะงวดนี้ งวดที่ผ่านมา78นะครับ เข้าทั้ง7และก็8 85แล้วก็57นะครับ งวดนี้ มีโอกาสนะ อยากให้มองไปที่ ผมว่า3หรือเปล่า อยากให้ท่านมองไปทางเลข3นะครับ จำได้ไหมไปตรวจทวีทรัพย์ เขาให้3กับ6นะครับ เลขเด่นครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้3ก็น่าลองนะครับ น่าลองงวดนี้ เลขในเล่มนะครับ เลขในเล่ม เลิกดีนะครับ เลิกดี581นะครับ เด่น1นะครับ581เด่น1ตัวเดียว81นะครับ จับคู่2 1 4 1 6 1 8 1และ91เป็นเลขที่ดูยากนะครับงวดนี้ ผมบอกเลยว่าเลขดูยาก เหมือนกับว่าเลขมันแบ่งครึ่ง ครึ่งมาให้เราเลย อันหนึ่งก็90123อีกอันหนึ่งก็45678เนี่ยมันแบ่ง50 50มาเลย ก็เลยตัดสินใจยากนะครับงวดนี้เลขบนนะครับ อยากให้ FC ติดตาม นะครับ ติดตามไปเรื่อยๆนะครับแล้วจะตัดสินเอาตัวเจ๋งมาให้ดูนะครับ งวดที่ผ่านมาวิ่งหนึ่งเหมือนเดิมนะครับ012ไม่เข้านะครับ เลขออก57แล้วก็85นะครับ ฝ้ายดอยปุย นะครับฝ้ายดอยปุยงวดนี้ นะครับฝ้ายดอยปุย ฝ้ายดอยปุยอยู่ที่3469นะ ฝ้ายดอยปุยบนอยู่ที่3469แจ็คพอต7นะครับแล้วก็ ชุดพิเศษแจ็คพอต6นะ งวดที่ผ่านมานะครับ ฝ้ายดอยปุยบน ให้7เข้า7เลยนะครับจับคู่เข้า5 7นะครับ แจ็คพอต0ไม่มา แจ็คพอตอีกตัวหนึ่งให้4ก็ไม่มานะครับ อันนี้เลขท้ายอันนี้น่าจะเป็นเลข รางวัลที่1นะครับ แจ็คพอตบนล่าง นะครับ งวดนี้นะครับ ฝ้ายดอยปุย3469นะครับ บนงวดนี้346นะครับมองไปที่346มีโอกาสนะครับ มีโอกาส โดยเฉพาะ4 3 4 6นะครับ ทวีทรัพย์3กับ6นะครับอย่าลืม ทวีทรัพย์3กับ6มันก็คือตัวนี้นะครับ มีโอกาสนะครับ3ส่วนแจ็คพอตให้7นะครับล่าง6 <coughs> โอ้ต้องขอโทษนะครับอากาศเย็นมาก เมื่อคืนนี้เย็นจนโอ้โหไม่หวาดไม่ไหวเลยครับ เย็นมากผมเป็นไข้เลยต้องกินยานะครับ ไม่ไหวทาง FC เป็นยังไงบ้างอากาศหนาวเข้ามาแล้วนะครับ เมื่อคืนนี้เป็นคืนแรกนะครับ ผมเป็นไข้หวัดน้ำมูกไหลเลยนะครับ ต้องขอโทษนะครับที่มีไอมีจาม <laughs> อาจารย์ศักดิ์สิรินะครับศักดิ์สิริ บน489นะบน489ดึงเด่น ตัวเดียว9นะครับ คู่เงิน3959 78แล้วก็79นะครับ เลขท้าย3นะครับ30 34 35แล้วก็38นะครับ ดูอาจารย์ ศักดิ์สิริสักนิดนึงนะครับ งวดที่ผ่านมา ก็ไม่เข้านะครับ อันนี้ออกข้างล่างออก85ก็ออก ไม่เข้านะครับ ยอดมหาลอยนะครับเลขของฉบับเขาเลย ยอดมหาลอยงวดนี้ วางไว้ที่5 6 7 8นี่แหละที่ผมบอกว่ามันแบ่งครึ่งกัน นะครับเลขบนนะครับ เลขบนอยู่ที่5 6 7 8นะครับ4ด้วยตัวหนึ่ง มันจะได้ครบเซต อันนี้ก็จะเป็น9 0 1 2 3นี่นะครับ ท่านใดมีเลขเอาตัวนี้ยืนนะครับเอาตัวนี้ยืนเอาตัวนี้มาใส่นะครับ ก็น่าจะ โอเค นะครับ งวดนี้ยอดมหาลอยเขาให้เด่นดึงเด่นที่5กับ6นะครับดึงเด่นที่5กับ6ก็จะเป็น52 54แล้วก็59นะครับ62 64 69นะครับ นี่คือเลข ผมมองไปคล้ายๆกับมันจะมี0นะครับงวดนี้ ท่านคิดเหมือนผมไหม012นะผมว่า นะ ให้ FC โยนเขาเรียกโยนหินถามทาง FC ก่อนนะ เลข2ตัวเลขท้าย2ตัวงวดนี้ ยอดมหาลอยวางไปที่1467นะครับ1467มันก็ดึง4กับ7นะครับดึง4กับ7ตัวเดียว7นะครับ ผมมองไปที่ เลขล่างงวดนี้นะครับ ก็อยู่ประมาณนี้นะครับ อยากให้มองไปที่ เลขต่ำๆเหมือนบนนะครับ อยากให้ ดึงไปเลขต่ำๆเหมือนบนนะครับ เลขมันพันกันอยู่นะครับผมว่านะ อันนี้เขาสอนนะครับเขาสอนสูตรให้นะครับ ใครมีทุนซื้อไปเรียนก็ดีนะครับของยอดมหาลอยเขาสอนไว้นะครับ อาจารย์ประจักษ์นะครับประจักษ์งวดนี้วางตัวเดียว6นะครับ6 4 2 6 4ด็อกเตอร์เชานะครับ ด็อกเตอร์เชาก็คือเลขเด่นประจำงวดของประจำเล่มของเขา ต้องดูไม่ดูไม่ได้ด็อกเตอร์เชา2 3 4 5 6นะครับ2 3 4 5 6งวด30นะครับ งวด30ด็อกเตอร์เชาวางเลขมา อย่างสวยเลย นะครับ2 3 4 5 6นะครับดูดีๆมีโชค เอาดูงวดที่ผ่านมาของด็อกเตอร์เชานะครับ เข้า57แล้ว85นะครับ 5 7แล้วก็8 5เจ๋งไหมล่ะ นะ ผมว่า ทำเหมือนง่ายๆนะ ทำเหมือนง่ายๆแต่ ผมว่า ก็มีโอกาสนะ เพราะเลขสูตรมันอยู่ที่4 5 6 7แล้วก็8นะครับ เลขที่จะนำมาใส่มันอยู่ที่9 0 1 2แล้วก็3อันนี้ นี่แหละครับที่ผม เพราะฉะนั้นเลขมันน่าจะอยู่ที่901นะครับ901มาใส่กับกลุ่มนี้นะครับ โดยเฉพาะ4 5 6นะครับ งวดที่แล้วเข้าบนล่าง ดูงวด ถัดไปหน่อยหนึ่งเพื่อยืนยัน97นะครับแล้วก็91โอเคนะครับถืออยู่ในขั้นโอเค ของดร.ชัย จึงอยากจะให้ FC ได้ดูนะครับ นี่คือเลขที่ แจ่มพอสมควรนะครับ ปก หลังนะครับปกหลังงวดนี้ อาจารย์ดวงพินิจกับอาจารย์หนูตะเภานะครับ ก็จะวางเด่นไปที่5 8แล้วก็9หนูตะเภา ดูก่อนนะครับ ให้ท่านตัดสินใจเองนะครับ งวดที่แล้ว85นะครับ85ตรงๆนะครับแต่ตัวคู่เดียว57เข้าแต่7นะครับ งวดก่อนโน้นนะ97นะครับ97กับ91เข้า91นะครับ เข้า91แต่97ไม่มี มีแต่67นะครับ เพราะฉะนั้นงวดนี้ ก็จะอยู่ ประมาณนี้นะครับ เขียนบอกไว้เลยว่า ล่างนะครับล่าง เอาให้เจ๋งๆนะครับงวดนี้ FC ย้อนดูหลายๆคลิปก็ได้นะครับเลขล่างผมลงไปเยอะแล้วนะครับ สำหรับงวดนี้ก็จะวางประมาณนี้ในวันที่สรุปนะครับ อยากจะให้ท่าน รับไปพิจารณานะครับ ต่อไปนะครับวันนี้ผมนำมาให้ชม2ฉบับเหมือนเคยนะครับ เป็นหนังสือคุณภาพทั้งคู่นะครับ เพราะถ้าปล่อยเจิ้นเยอะไปผมกลัว เวลาไม่พอ เดี๋ยว FC จะไม่ได้ชมนะครับ ผมก็เป็นคน เอาใจใส่ เอาใจใส่กับ FC กับลูกค้าขอมาจัดให้นะครับ งวดนี้ นะครับประชานิยมให้มาที่หน้าปก1368นะครับ1368อยากให้มองไปที่3กับ6มาดูตรงนี้นะครับ3กับ6 30 34 35 37แล้วก็39 60 64 65 67แล้วก็69นะครับ
อย่าเปิดพัดลม
69 นะครับ9นะครับ ของ มหาลอยยอดมหาลอยเป็นหนังสือคู่กันนะครับผม จัดมา เลขข้างในนะครับเลขข้างใน ก็คือเลขบรรณาธิการนะครับ งวดนี้ให้3 5 6 7บนนะ ล่างให้1 4 5 8นะครับ อยากจะให้ท่านมองไปที่เลข บนนะครับ เลขบน ประชานิยมนะครับ งวดที่ผ่านมา57แล้วก็58
งวดที่ผ่านมาปลากระเบน
เข้านะครับ เข้าเลยล่ะ ในบนนี่ล่างหรือที่ถือว่าเป็นบนล่างก็ได้นะครับ เลขหยดเทียนนะครับ บนไม่เข้านะครับบนไม่เข้าแต่มาเข้าล่าง85นะครับนี่ก็ถือว่า ผ่านนะครับผ่าน สำหรับงวดนี้นะครับ357นะครับ357บน3567บน แล้วก็1458ล่างนะครับ อยากให้ FC ดูไว้เขียนไว้นะครับ โครงสร้าง16ชุดบนล่างนะครับ ถ้าเลขบนนะครับอยากให้มองไปที่6นะครับ จะมีโอกาสมาไหม แล้วก็4นะครับ น่าจะอยู่ประมาณนี้4 5 6นะครับ4 5 6 7แต่ถ้าตามสูตรจริงๆมันก็จะเป็น5 6 7 8นะครับ5 6 7 8นี่คือบน นะครับ มันก็จะอยู่ประมาณนี้5 6 7แล้วก็8นะครับ ส่วนล่างนะครับส่วนล่าง งวดนี้ ผมชอบไปที่เลขต่ำๆนะครับเลข0ไปอย่างนั้นนะมีไหม นี่0 9ไม่ติด ไม่มี9น่าจะไปที่0 2แล้วก็3นี่คือเลขล่าง อยากให้ FC ดูนะครับ โครงสร้างงวดที่ผ่านมาเข้านะครับ งวดที่ผ่านมาเข้าเลยล่ะ งวดก่อนนู้นก็เข้างวดนี้ก็เข้า85ตรงๆนะครับ เพราะฉะนั้นอยากจะให้ดู โครงสร้างล่าง จะมีไหมล่ะ <laughs> นะครับ อยากให้ดูไปอย่างนี้แล้วก็ลงมาอย่างนี้นะครับ ต่อไปมังกรไฟนะครับมังกรไฟ3 4 6นะครับ ดึงเด่น3กับ6ซื้อแค่นี้ก็น่าจะพอ <laughs> ผมว่านะบนนี่นะ31 35 39 61 65 69นะ เพราะอะไรงวดที่แล้วเข้า57ตรงๆนะครับ57 757นะครับ ส่วนล่างก็ยังเข้า85นะครับส่วนล่างงวดนี้1 5แล้วก็8นะครับ อาจารย์ชัยแน่นอนนะครับ บน 01 57 ล่าง 3 4 6 8นี่ที่ผมว่า เลขไม่ค่อยแน่นอนไม่เหมือนงวดก่อน งวดก่อนเขาแบ่งเลขบนล่างแต่งวดนี้เอาบนมาล่างเอาล่างไปบนสลับที่กัน ทำให้เรามองยากนะครับ นี่อยู่อย่างนี้นะครับ ตัดสินใจยากพอสมควรนะครับงวดนี้ ดูงวดที่ผ่านมาของอาจารย์ชัยนะครับ ชัยแน่นอน85เนี่ยมันสลับกันนะ85แต่7มาอยู่ทางนี้ เพราะฉะนั้นเราก็ มองไปอย่างนี้ ลองดูนะครับ อันนี้ผมมองเป็น บนนะครับ FC ผมมองว่ามันเป็นบน ยังไงก็ดูนะครับ อันนี้ออมสินกับธกส.นะครับ ผมไม่รู้เรื่องออมสินกับธกส.นะครับ อันนี้ก็สูตรหวยที่ทาง ประชานิยมเขาแจกมานะครับ ที่อุบล036เนี่ยที่อุบลบนเลขบน มีโอกาสเลยนะครับเนี่ยมีโอกาส 02 05 08 32 35 38 62 65 แล้วก็ 68 นะครับ เลขล่าง 2 5 7 นะครับ อยากให้มองไปอย่างนี้ 2อยากให้มองไปอย่างนี้ 2 5 2 6 2 7 นะครับ 29 แล้วก็ 20 เอาตัวนี้ยืนนะครับ FC ส่วนทางนี้ มวยวัดกันได้เลยนะครับ0 3 6 เนี่ย เด่นทั้งคู่นะครับเด่นทั้ง3ตัว 0 ก็ได้3 6 ก็ดีนะครับ แต่ตัวนี้เด่นคล้ายๆกับลอยมาตัวเดียวมันก็น่าจะง่ายอยู่นะครับ ต่อไปประชานิยมนะครับ ดูงวดที่ผ่านมาสักนิดหนึ่งนะครับเพื่อไม่ให้เสีย นะครับ ทิพย์อุบลนะครับทิพย์อุบล85นะครับ85เลขล่างเข้านะครับทิพย์อุบล ทิพย์อุบลนะครับผมว่า2จะเข้านะงวดนี้ ถ้า2ไม่เข้าก็จะมาเป็น036นะครับ อยากให้ดูบนล่างงวดนี้เขาแยกไว้ ค่อนข้างดีนะครับค่อนข้างดี ประชานิยมนะครับ4กับ9นะงวด30ธันวา เลขชุด2ตัว3ตัว4มาก็43 45 47 48นะครับ9มา93 95 97แล้วก็98นะครับ2ตัว1กับ7นะครับ2ตัว1กับ7 7นะครับ ลองดูตัวนี้นะครับ ส่วนบน ก็ ดูไปก่อนนะครับ อาจารย์ศิลามณี5กับ6นะครับ5กับ6ของฝากให้รวยนะครับฝากให้รวย4 7แล้วก็9นะครับ ฝากให้รวยนะครับ ลองดู ฝากให้รวยนะครับ เข้า5 7และ58นะครับ อยากให้ดูไว้ นะครับงวดนี้7กับ9นะครับ9น่าดูนะครับ9เนี่ย91 92 93 9 6 กับ 8 นะครับ อยากให้ดู เพราะงวดที่ผ่านมาแถวนี้ออก 85 นะครับ แถว2แถวนี้ตัวนี้น่าจะเป็นหลักร้อยไม่เข้ามาเข้าหลักนี้ 5 7 นะครับ ก็ให้ดูตามนี้นะครับ มังกรไฟเลขเบิ้ลนะครับ1359งวดที่ผ่านมาไม่เข้าเลยนะครับมังกรไฟ เลขพยากรณ์บน 10 1 5 6นะครับหน่วย2 3แล้วก็7นะครับ1 2 1 3 1 7 5 2 5 3 5 7แล้วก็6 2 6 3 6 7นะครับ อยากให้มองที่นี่นะครับก็จะเป็นเนี่ย5 2 5 3 6 2 6 3นะครับตัวเดียว5นะครับตัวเดียว5ก็จะเป็น5 7ออกไปแล้วนะครับ แต่เขายังให้อยู่เพราะเขายังว่าเชื่อว่าจะมา ส่วนเลขล่างนะครับ2ตัวท้าย อยู่ที่10อยู่ที่3 4 8นะครับ หน่วยอยู่ที่0 5 9ถ้า0มาก็จะอยู่ประมาณนี้ นะครับ ถ้า9มาก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ ผมอยากให้มองไปที่9กับ0นะครับล่างงวดนี้ น่าจะมีให้เห็นนะครับ9กับ0จัดหนักไปที่80นะครับ ตัวเดียว80เลขเราอยู่ที่9กับ0ก็ลองดูนะครับเผื่อเป็นบุญนะครับเผื่อเป็นโชคนะครับ ดูงวดที่ผ่านมานะครับ จัดไปไหมจัดไป8 9ไม่มา แต่มา รางวัลที่1เข้านะครับรางวัลที่1เข้า เลขท้าย8 5 5 8ไม่มานะครับมาแต่10มาแต่5อันนี้เข้าเลยนะครับเข้าเลยเลขพยากรณ์ งวดนี้เลขพยากรณ์นะครับบน6กับ3เลขมันสลับที่อยู่นะครับผมอยากให้มาดูล่างนะครับ ล่างผมจัดไว้ให้อย่างนี้ อยากให้ FC เข้าไปดูนะครับ ถ้าไม่0ก็9นะครับ ดูดีๆมีโชคนะครับงวดนี้ โดยที่ผมนำเอา นิตยสารประชานิยมนะครับ กับยอดมหาลอย นะครับโดย แอดหนุยคุยเรื่องหวยมาให้ FC ได้รับชมนะครับ สำหรับวันนี้ต้องกราบขอบพระคุณเจ้าของนิตยสาร2เล่มนะครับ นั่นก็คือประชานิยมให้เลขหน้าปก 6 8 แล้วก็ยอดมหาลอยอยู่ที่ 378 นะครับ 378 นะครับ ต้องกราบขอบพระคุณท่านขอให้ท่านใกล้ปีใหม่แล้วขอให้ท่านร่ำรวยรวยรวยปังปังก็แล้วกันรับโชคปีใหม่นะครับสำหรับ FC ที่ขอมาและเข้ามาชม ก็ขอให้รวยเหมือนกัน ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่องแอดหนุยคุยเรื่องหวยด้วยนะครับ เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจ ท้ายนี้ขอกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับ